เพลงต่อไปเป็นเพลงที่เอมชอบมากๆ แล้วก็ยัง ไม่มีโอกาสได้ร้องก็เลยขอให้ร้อง ขอร้องให้ทุกคนที่นี่ฟัง จริงๆแล้วเข้ามาใกล้ๆได้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ยืนได้นั่งได้ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉัน ที่เคยโดนใจ ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนโยนทิ้งไป มาใกล้ๆได้ รักษาเท่าไร เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้างกลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน เพลงนี้ร้องให้กับทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ รัก ได้ทุกเรื่องที่ฉัน เป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่น ไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงเดียวที่รักเพียงเธอฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้างกลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน ขอบคุณมากจริงๆที่รักเอมคนนี้นะคะ อยากร้องมาหลายครั้งแล้วเพลงนี้ยังไม่มีโอกาสก็ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มานั่งชิลๆร้องเพลงให้ฟังกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนหนึ่งในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ ขอบคุณค่ะ
ไม่ฟังแล้วอ่ะ